สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีก็ลุงกับป้าหน่อยนะสวัสดีหน่อย สวัสดี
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 เชิญ เชิญไป
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู การ
ป้า
ซ่อมพัดลม อันนี้เกียร์สาม
ป้า
เกียร์สามติด เดี๋ยวมือเข้า มันไม่มีใครเลี้ยงให้ต้องเลี้ยงเองแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเขาจะผูกพันกับงานช่างแล้วก็เดี๋ยวก็เก่งเองโตขึ้นแล้วจะทำให้มันแบบป้าเลย นั่งตักป้า แล้วก็เกียร์สองเห็นไหม เนี่ยเกียร์สอง เปิดแล้วมันดีดกลับ
ซื้อ รถไฟ ซื้อรถไฟ ซื้อ
เกียร์หนึ่ง
รถไฟ
เกียร์หนึ่งติดใช้ได้ปกติ
ซื้อรถไฟ ซื้อรถไฟ
แต่จะช้ามากเห็นไหม
ซื้อ
แต่วันเนี้ย
รถ
มันติดแล้วเกียร์หนึ่ง
ไฟ ซื้อรถไฟ
ซื้อรถไฟซื้อรถไฟ เกียร์หนึ่งติด
รถไฟมี
ปิด เกียร์สอง
รถไฟ รถไฟมี
เกียร์สองเด้งเนี่ย
รถไฟมี
มาเราจะแก้เกียร์สองกัน เอาอะไรทำยังไง
รถไฟมี
รถไฟ
บ้าน บ้าน ผัด
ไปเข้าไปในบ้าน
ผัด คำเดียว
รอในบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะแก้เกียร์สองกัน เห็นไหม เนี่ยมันเด้ง เห็นไหม บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างครับท่านผู้ชม
น้ำ
เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน
น้ำ โชคดี
ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว
แล้ว แล้วหักแล้ว
แล้วก็ เปิดตูดเลย ท่านผู้ชม
แล้ว ให้บ้าหัก
เนี่ย
หักแล้ว
หักแล้วหักได้ไงอ่ะ เปิดตูดออกมา มันจะมีน็อต4ตัวนะท่านผู้ชม
เช้าได้ เช้าได้
มาดูต่อ เมื่อกี้ต้อง มีคนมายุ่มย่ามกับการทำงานครับท่านผู้ชม วุ่นวายเลย ว้าวุ่นเลย เลี้ยงเองครับท่านผู้ชมน้องขิมเราเลี้ยงเอง อยู่กับเรา อยู่กับพ่อกับแม่
อาหาร อาหารนก อาหารนก อาหารนก
อาหารนกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปให้อาหารนกเก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวป้าทำงานก่อน มันก็จะมีน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับท่านผู้ชม ใต้ฐานพัดลม อันนี้เกียร์2เปิดแล้วเด้งกลับเปิดไม่ได้ เนี่ย
ให้อาหารนก อาหารนก
เนี่ยมันจะมีกล่องปิดอย่างดีเลย
อาหาร
ตอนนี้เราถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ต้องถอดกล่องอีก
ช้างน้อย เปียก เปียก ช้างน้อย
ช้างน้อย
รถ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  รถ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  รถ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่น็อตหายแล้วน็อตป้าหายอยู่ทางนู้นน่ะ แต่น็อตหายลูก
รถหาย
น็อตหาย
เอ้ย
ตอนนี้น้องคิมเขาก็เป็นหวัด
เดี๋ยว
เป็นได้2 วันแล้วยังไม่หายเลย
เดี๋ยว
ต้องหายใจทางปาก
จะทัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
จะทัน เดี๋ยว จะทัน จะทัน เดี๋ยว จะทัน จะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ยาหอม
ไม่มา ไม่มา
ขอดู
เสียงบ้าน ตรง
เป็นที่ฝุ่นที่ผงเนี่ย
ที่ฟู
เนี่ยพวกเนี้ย ไหนอ่ะ ลงไปอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม
คมคม
เนี่ย มันไปติดในสวิตช์มันทำให้มันไม่ดีดเวลาเปิดปิด
คม
แค่เคาะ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 
คม คม คม
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งป้าทำงานอยู่ ป้าเสร็จก่อน
เป็ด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 
เนี่ยใช้ได้แล้ว มันแค่ฝุ่น
เต้นฟอง เข็ม ปั๊บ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 
ฝุ่นเต็มเลยครับท่านผู้ชม
ทำได้ ปั๊บไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่ใช่
เอาไขควงมาให้ป้าดิเร็วๆไขควงมา ปรากฏว่าสิ่งที่ไปอยู่ในนั่นก็คือนี่ครับท่านผู้ชม มีหยักใหญ่แล้วก็แมลง ที่แมงมุมมันคาบเข้าไปกินเนี่ย มันคาบไปกินแล้วก็มันวางไว้ข้างในมันจะขัดกับตัวเปิดปิด เนี่ย เยอะเลยนะ เนี่ย ก็ปัญหาแบบนี้ก็เจอบ่อยครับท่านผู้ชม ใช้ได้แล้ว
ทำอะไรพี่เล็ก ไม่เล่นน้ำ ไม่เปิด
นี่
ล้างอะไรล่ะ
ใส่เข้าเหมือนเดิม
เอามากินข้าวเลยไม่ขึ้นนะ เด็ดไปอะไรเจ๊ ใบสะระแหน่ อ๋อ ให้ใครไปเด็ด เดี๋ยวถอยหลังเข้ามา ทีม ถอยหลังมาก่อน มาเดี๋ยวมาถอยหลังมาก่อนถอยหลังมา
แล้วเราก็ ปิดทุกอย่างให้เข้าเหมือนเดิม
เท้าจี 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 ไข่แดง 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 ไข่แดงไข่แดง
อืม
ไข่แดง ไข่แดง
ไหน
ไข่แดง ไข่แดง
อ๋อเปลือกไข่แตก เปลือกไข่แตก ไข่ไก่แตกแล้ว ก็ปิดฝาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมสำเร็จเสร็จงาน ทีนี้เราจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าเกียร์สองมันจะหายเด้งไหม ก็ มีหยักใยมีขี้ฝุ่น เข้าไป เกาะไปแกะมันร่องที่ทำงานของมันอ่ะ
ชวน
เราจะดู เนี่ย
ดูตา
เกียร์สอง
ดูตา คน
ดูเกียร์หนึ่งก่อน
ก็
ไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้า
ดินฟองชิ้น
เสียบปลั๊กใหม่
ดินฟองชิ้น
เสียบปลั๊กเสร็จดูเกียร์สามเลย
บะ ดินฟอ
เกียร์สามหมุนแรงมาก
บะ ดินฟองชิ้น
แล้วดูเกียร์สอง ตัวหัวใจหลักเลยคือเกียร์สองที่เราต้อง
บะ น้อง ชิ้น
ซ่อมมาเสร็จเมื่อกี้ครับว่ามีอะไรไปตัน
ดินฟอบะ
ไม่เด้งแล้ว
น้อง ดิน น้อง น้อง ดิน
ใช้ได้ครับ เนี่ยมันมีตัว เห็นไหม หยักใยกับตัวแมลงอะไรไปอยู่ในร่องของตัวเด้งสปริงของสวิตช์มันนะ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเอ้ย
เกียร์หนึ่งใช้ได้
บิ๊กเอ้ย
เกียร์สอง
บิ๊กเอ้ย
เกียร์สาม
สาม
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมน่ต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้
สี ห้า
มีคนพูดแข่ง อยู่ตลอดเลยครับเนี่ยคนพูดแข่งเนี่ยพูดไม่หยุดเลยเอาพูดสิสวัสดีค่ะ
โพด
พูดพูดพูด
โพดกินอยากกินโพด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีจ้าหน่อยจ้าหน่อยจ้า
ตา
จ้า
ตาผาตาผา
จ้าพระจ้าพระไหว้พระ
หวัดดีดี
หวัดดี
ถึงเขาแล้ว
ขิมเท่าแล้ว
ปิดตู้ปิดตู้
ปิดประตูปิดประตู
ชิมถิดแล้ว
ปิ๋มชิมเสร็จแล้ว
ประตูประตู
เปิดประตูเปิดประตู
ตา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 
ตัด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 
แบนแบนดับแล้ว
อะไรนะ
วัว
กลัวกลัวอะไร
วัว
กลัว
วัวกัน
อ๋อวัวนี่ไงวัวกลัวกลัวกัด
วัวกัน
วัวกัด
ทอดทอด
ทอดทอดทอด
กินวัวดิ้นดิ้น
ขี่วัวตื้นตื้น
ออกดับดุน ใช้เท้าไปเล
ขี่วัว ใส่เท้าไปเลย
ย
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บี บี